อิสรภาพความฝันแวมไพร์และก็เพลงบลูส์น่าจะเป็นแก่นใจความหลักของ Sinners ในมุมมองของผมหลังดูจบครับ เอาละก่อนจะเข้าเนื้อหาก็แจ้งเตือน spoil นะ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู Sinners ก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ ก่อนพูดถึงรายละเอียดของแวมไพร์ผมขอพูดถึงนัยยะของเรื่องราวทั้งหมดเท่าที่ผมจับใจความได้ ต้องบอกว่าพอเราตั้งใจดูหนังเรื่องนี้จริงๆ ซึ่งผมใช้เวลาดู สอง รอบนะครับ รอบที่ สองทำให้เราเห็นแก่นแนวคิดที่ผู้กำกับต้องการนำเสนอได้ชัดเจนขึ้นมากๆ ผมเริ่มจากแซมมี่ แซมมี่คือตัวละครหลักผู้ซึ่งมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี และบริบทในความเป็นตัวตนของเขาก็สอดรับกับคำบอกเล่าในตอนเริ่มที่กล่าวถึงตำนานที่ว่าด้วยผู้คนที่มีพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์ดนตรีที่แท้จริง เสียงเพลงของคนเหล่านี้สามารถทะลุผ่านม่านกั้นระหว่างชีวิตและความตาย สามารถเรียกวิญญาณจากทั้งอดีตและอนาคต แต่ละวัฒนธรรมก็จะมีคนแบบนี้เป็นของตัวเอง ว่ากันว่าพรสวรรค์ดังกล่าวใช้รักษาผู้เจ็บป่วยในชุมชนของพวกเขา แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะดึงดูดปีศาจให้เข้ามา แซมมี่เป็นลูกชายของบาทหลวงนะครับ ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนงานชาวไร่ที่ต้องทุ่มเทแรงกายช่วยแม่ทำงานแลกเงิน สิ่งเดียวที่แซมมี่รักมากที่สุดก็คือดนตรีโดยเฉพาะเพลงบลู อย่างไรก็ตามนะครับในมุมมองของพ่อ การเล่นดนตรีในบาร์นั้นดูห่างไกลกับคำสอนของพระเจ้า เพราะมันนำพามาซึ่งการมอมเมา แซมมี่ได้รับเชิญจากสโมกและสแต็กให้เล่นดนตรีในบาร์เปิดใหม่ของทั้งสองคนครับ และบทเพลงของเขาก็ส่งผลตามตำนานจริงๆ เพราะมันนำพานักดนตรีจากทุกช่วงเวลาให้มารวมกัน เพลงที่เขาเล่นจะช่วยบรรเทาจิตใจของทุกคนที่อยู่ในนั้น แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะนำพาแขกสุดอันตรายเข้ามาด้วย แง่มุมสองด้านที่ตรงข้ามกันจึงถูกนำเสนอผ่านตัวละครนี้ครับ โดยเฉพาะในฉากที่แซมมี่ต้องเลือกว่าจะทิ้งกีตาร์ตัวนั้นไป แล้วก็สู่เส้นทางแบบเดียวกับพ่อ หรือว่าจะเลือกหนทางที่เขาใฝ่ฝัน ความน่าสนใจก็คือแม้แซมมี่จะผ่านเรื่องโหดร้ายมาตลอดทั้งคืน เขาได้เห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นบ้าง แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยังเลือกความฝันของการเป็นนักดนตรีอยู่ดี เหตุผลที่เขายังเลือกแบบนั้นทั้งๆที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดผมมองว่านี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับอันที่จริงแซมมี่ตระหนักได้แล้วว่าเสียงเพลงของเขานำพามาซึ่งสิ่งชั่วร้าย กระทั่งเมื่อถึงช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตาย เขานึกถึงบทสวดที่จดจำได้ครับ แต่ทว่าเรมมิกก็สามารถท่องได้เหมือนกัน เสมือนเป็นการบอกเราอ้อมๆว่าตัวเลือกนี้ไม่อาจช่วยชีวิตเขาได้ แต่กลับกลายเป็นกีตาร์ที่ถูกเอามาเป็นอาวุธโจมตีศัตรู เข้าใจว่าชิ้นส่วนวงกลมที่ปักเข้าไปในหัวของเรมมิกน่าจะทำจากโลหะเงินนะครับ มันส่งผลสร้างความเจ็บปวดออกมาให้เห็น จากนั้นในตอนที่กลับไปหาพ่อแซมมี่ยังจับซากกีตาร์นั้นเอาไว้แน่น และในตอนนั้นเขาก็ต้องเลือกนะครับว่าจะเดินในเส้นทางแบบไหน เรื่องราวตัดสลับมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แซมมี่บอกกับสแต็กเกี่ยวกับอิสรภาพและความสุขเปี่ยมล้นในวันนั้น ในช่วงก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เขาย้ำว่ามันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ซึ่งสแต็กก็เห็นพ้องต้องกัน มันจึงเท่ากับว่าเหตุผลที่แซมมี่เลือกคืออิสรภาพที่เขาใฝ่ฝันครับ การได้ผจญภัยเล่นดนตรีไปพร้อมกับพี่ทั้งสองคนคือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเขา นั่นแปลว่าต่อให้ถูกมองว่าเป็นคนบาป เขาก็จะเลือกตัวเลือกนี้ เพราะมันพิสูจน์ผ่านประสบการณ์ของเขาด้วยตัวเองแล้วว่านั่นคือ moment ที่เขา happy ที่สุดนั่นเอง แต่สลับมาที่สโมก สโมกเป็นตัวละครที่เอาจริงเอาจัง รอบคอบแล้วก็ฉลาดครับ สิ่งหนึ่งที่เขาจะกังวลเสมอก็คือเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะสองพี่น้องตั้งใจทำธุรกิจบาร์กันแบบจริงจัง ทว่าในโมเมนต์สุดท้ายของสโมกเขาไม่ได้เลือกเงิน แต่ว่าตัดสินใจจบชีวิตหัวหน้าแก๊งที่คุมอำนาจเมือง นอกจากนั้นก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจ เขาจะได้เห็นคนรักกับลูกที่ตายจากไปนะครับ ซีนนี้เราจะได้ยินชื่อจริงของสโมก และเพื่อให้ได้กอดลูกอีกครั้ง เขาก็ยอมทิ้งบุหรี่ในมือ เสมือนเป็นการทิ้งตัวตนสมญานามสโมกไปพร้อมกัน เอาล่ะทีนี้มาว่ากันถึงแวมไพร์กันบ้างนะครับ ข้อสังเกตแรกก็คือแวมไพร์ใน Sinners ไม่จำเป็นต้องจู่โจมที่คอเสมอไป แม้ว่าคอจะเป็นตำแหน่งที่ถูกกัดบ่อยครั้ง เนื่องจากเป็นวิธีที่รวดเร็วในการสังหารเหยื่อและเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นแวมไพร์ ในหลายช่วงเวลาในเรื่องคุณผู้ชมจะได้เห็นแวมไพร์กัดเหยื่อในส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยครับ ซึ่งก็จะยังคงมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นแวมไพร์ได้ เช่นแมรี่ถูกเรมมิกกัดที่หลัง ในขณะที่คอนเบรดพนักงานคุมประตูพยายามจะกัดแขนของสโมกตอนที่เขายื่นเงินค่าจ้างให้ที่คลับ จุดสังเกตเพิ่มเติมก็คือแม้เหล่าแวมไพร์จะไม่สะทกสะท้านต่อการบาดเจ็บ แต่บาดแผลของพวกเขาก็กลับไม่หายดีเหมือนแวมไพร์ในตำนานดั้งเดิม ในความเข้าใจของผมก็คือบาดแผลเวอะหวะเหล่านั้นจะค่อยๆหายอย่างช้าๆ แต่ก็อาจจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ ประเด็นต่อมาก็คือสถานะวิญญาณครับ ตำนานแวมไพร์ดั้งเดิมหลายเรื่องเล่าว่าเหยื่อจะกลายเป็นสัตว์ร้ายหรือว่าตายไปเมื่อถูกกัด แต่คำสาปแวมไพร์ใน Sinners ยังคงรักษาความเป็นตัวตนของบุคคลนั้นไว้ได้ตัวละครในเรื่องอย่างแอนนี่ผู้มีความรู้เรื่องเวทมนต์คำสาปแล้วก็อสูรกายอธิบายว่าคำสาปนี้จะกักขังวิญญาณของคนคนนั้นไว้ในร่างกายทำให้พวกเขาไม่สามารถเดินทางไปสู่ชีวิตหลังความตายที่รออยู่ได้ครับและก็ไม่อาจจะพบเจอกับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับผลก็คือแวมไพร์จะยังคงบุคลิกและความทรงจำส่วนใหญ่เอาไว้แต่ว่าร่างกายจะเปลี่ยนไปเช่นสีของดวงตาและก็ฟันที่แหลมคมอีกทั้งมันยังเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าใครคนหนึ่งได้กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วความสามารถในการกลมกลืนไปกับผู้คนในฐานะตัวตนเดิมจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการที่เหล่าแวมไพร์จะสามารถแพร่กระจายคำสาปของพวกเขานอกจากนั้นหนึ่งในองค์ประกอบของตำนานแวมไพร์ดั้งเดิมที่ Sinners นำมาจากผลงานต้นแบบอย่างแดร็กคูล่าก็คือแวมไพร์จำเป็นจะต้องได้รับเชิญให้เข้าไปในอาคารก่อนจึงจะสามารถเข้าไปได้เนื่องจากแวมไพร์ยังคงดูเหมือนเป็นตัวเองนะครับมันจึงง่ายสำหรับพวกเขาที่จะหลอกล่อคนที่รู้จักให้เชิญพวกเขาเข้าไปการที่คอนเบรดไม่สามารถเข้าคลับจูกได้หากไม่ได้รับเชิญคือสิ่งที่ทำให้สโมกแอนนี่แซมมี่และก็ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆรู้ในที่สุดว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับแวมไพร์ซีนเจรจาในฉากนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการพูดคุยกันธรรมดาแต่มันก็สร้างความตึงเครียดมาถึงคนดูได้ดีเลยครับ ประเด็นที่สามคือวิธีการกำจัดแวมไพร์ Sinners ยังคงยึดตามขนบเดิมนะครับการฆ่าหรือว่าขับไล่แวมไพร์แบบดั้งเดิมของแดร็กคูล่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆเช่นโลหะเงินน้ำมนต์และกระเทียมสามารถทำร้ายแวมไพร์ได้ในระดับหนึ่งซึ่งโดยปกติแล้วจะทำให้เกิดแผลไหม้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ฆ่าพวกมันครับแวมไพร์ยังคงสามารถรอดชีวิตจากการบาดเจ็บแบบปกติได้เกือบทุกชนิดสโมกยิงกระสุนใส่แมรี่ในระยะเผาขนแต่มันก็ไม่ได้หยุดยั้งเธอจากการวิ่งหนีออกจากคลับจูกได้เลยในทำนองเดียวกันนะครับสโมกก็เปิดฉากยิงใส่คอนเบรสแต่ว่าหมอนั่นก็ลุกขึ้นมาได้ทันทีสิ่งที่สามารถฆ่าแวมไพร์ได้จะมีแค่สองอย่างนะครับได้แก่ไม้แหลมตอกที่หัวใจหรือว่าแสงแดดเท่านั้นแสงแดดทำให้แวมไพร์ลุกเป็นไฟและก็สลายไปส่วนการแทงพวกเขาที่หัวใจด้วยไม้แหลมจะทำให้พวกมันตายในทันทีในขณะที่เรมมิกซึ่งเป็นแวมไพร์ที่ทรงพลังและเก่าแก่ที่สุดในเรื่องเขาโดนทั้งไม้แหลมตอกเข้าหัวใจและก็แสงแดดส่งผลทำให้เกิดการลุกไหม้เป็นเกลียวอย่างรุนแรงในขณะที่เขาตาย Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour สองจุดศูนย์ หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เกี่ยวกับประวัติของเรมมิกก็น่าสนใจนะครับเรมมิกคือแวมไพร์ที่นำคำสาปมาสู่คลับจูกโดยเริ่มจากเบิร์ดและโจน ซึ่งเป็นสมาชิกคูคลักซ์แคลนที่อาศัยอยู่นอกเมืองมิสซิสซิปปี ในตอนแรกเรมมิกใช้สำเนียงและก็รูปลักษณ์แบบคนใต้ทั่วไปเพื่อเข้าไปในบ้านของเบิร์ดและโจน แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันอีกครั้งเพื่อพยายามเข้าไปในคลับจูกทว่าเมื่อเขาเข้าถึงเหยื่อได้ เขาก็จะเผยให้เห็นดวงตาสีแดง ปากที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม แล้วก็เล็บมือที่ยาวเป็นกรงเล็บ เป็นที่ชัดเจนว่าเขามาจากไอร์แลนด์ เมื่อพิจารณาจากสำเนียงที่เขาใช้หลังจากเปิดเผยตัวตน พร้อมกับฉากเต้นรำพร้อมกับเพลง Rocky Road to Dublin บริเวณด้านนอกคลับ เนื้อหาภายในเรื่องยังมีการบอกเป็นนัยๆด้วยนะครับว่าเรมิกมีชีวิตมานับร้อยร้อยปี และเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นแวมไพร์ที่ทรงพลังมากกว่าพวกที่เขาเปลี่ยน โดยเฉพาะ skill ในการลอยตัวก่อนโจมตีแมรี่ หรือว่าในซีนก่อนหน้าที่ทั้งสองได้พูดคุยกันแมรี่ตัดสินใจออกไปคุยกับพวกเขาเพื่อดูว่าพวกเขาเป็นคนดีหรือไม่ ตอนนั้นเองที่เรมิกใช้เสน่ห์ในการหว่านล้อมรวมไปถึงเหรียญทองโบราณล่อลวงเธอ เหรียญเหล่านั้นจากข้อมูลระบุว่ามันอาจจะเป็นเหรียญเซลติกโบราณนะครับ ซึ่งบ่งชี้ว่าเรมิกอาจจะมีอายุมากถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ปี เรมิกยังแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถรับรู้ความรู้สึกของแมรี่ได้ด้วย นอกจากนั้นการที่เรมิกมีอายุนับร้อยปีในตอนที่เกิดเหตุการณ์ใน Sinners ก็เป็นหลักฐานที่เพียงพอนะครับว่าอย่างน้อยแวมไพร์ที่ทรงพลังเช่นเขาอาจจะเป็นอมตะ เขาถูกแช่แข็งไว้ในวัยและร่างกายที่พวกเขาเป็นตอนที่ถูกเปลี่ยนสภาพ อีกทั้งฉาก end credit ของ Sinners ที่นำเสนอบทส่งท้ายที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือประมาณ หกสิบ ปีหลังจากคืนนั้นที่คลับจูกในฉากนี้แซมมี่ในวัยชรากำลังเล่นดนตรีบลูของเขาที่คลับแห่งหนึ่งในช่วงท้ายของอาชีพของเขานะครับหลังจบการแสดงเขาถูกทักทายโดยสแต็กและแมรี่ที่ตอนนี้แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสมัยใหม่ยุค เก้าสิบ แต่สภาพภายนอกยังอยู่ในวัยเดียวกับที่พวกเขาเป็นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มันจึงชัดเจนนะครับว่าแวมไพร์ไม่จำเป็นจะต้องทรงพลังหรือว่ามีระดับชั้นสูงอย่างเรมิก ถ้าพวกเขาไม่ถูกตอกด้วยไม้แหลมที่หัวใจหรือว่าโดนแสงแดด แวมไพร์ทุกตนนั้นดูเหมือนจะเป็นอมตะโดยสมบูรณ์ นอกจากนั้นสถานะเป็นอมตะและเบาะแสของแวมไพร์ทรงอำนาจตนอื่นก็ถูกทิ้งเป็นปลายเปิดเอาไว้สำหรับการสร้างภาพยนตร์เรื่องอื่นในจักรวาล Sinners ได้เช่นกันแม้ผู้กำกับจะไม่มีแผนทำภาคใหม่ก็ตาม ความสามารถอีกอย่างของเรมิกที่ทำให้หมอนี่น่ากลัวมากก็คือการเชื่อมต่อกับแวมไพร์ในสังกัดของเขาด้วยระบบจิตสำนึกแบบรังผึ้งหรือว่า Hive Mind สังเกตได้ตั้งแต่ช่วงที่เจรจากับแมรี่นะครับคำพูดของเขาและผู้ติดตามจะสอดรับกันหมดไม่เหมือนการคุยกับคนหลายคนแต่จะเป็นการสื่อสารกับตัวเขาคนเดียวมากกว่านอกจากนั้นมนุษย์ที่ถูกเขาเปลี่ยนเป็นแวมไพร์จะส่งต่อความรู้ทั้งหมดให้กับเขาด้วยมันจึงเป็นเหตุผลที่แวมไพร์ทุกตนสามารถร้องเพลงพื้นบ้านไอริชด้วยกันได้และเรมิกก็สามารถพูดภาษาจีนกับภรรยาของเจ้าของร้านขายของชำได้ด้วยนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรมิกมาเฉลยในตอนหลังว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาก็คือแซมมี่เพราะต้องการใช้พรสวรรค์ทางดนตรีของแซมมี่เพื่อต้องการเจอผู้คนของเขาอีกครั้งซึ่งหมายถึงการอัญเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษที่ตายไปนานมาแล้วกลับมา เอาละครับและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของวิดีโอนี้คุณผู้ชมนะครับดู Sinners จบแล้วชอบประเด็นไหนในเรื่องบ้างและอีกหนึ่งคำถามก็คือคุณผู้ชมอยากให้มีภาคต่อหรือว่าหนัง spin-off เรื่องอื่นในจักรวาลนี้หรือไม่คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมาสวัสดีครับ